Away. มันคงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นถ้ามีทาเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอเธอฉันก็ใจด,ดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ที่ต้องรักของเธอลงไม่ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบกูยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch, Goodbye, bitch. Fuck you bitch, Fuck you, bitch. Goodbye bitch. Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you bitch เธอหนีต้องการจะดูดผงนี้กายแต่โทอทักเธอส่งฟ k กกี้แม่ได้อยู่เพราะว่าคำว่ารักเธอแต่ไงเธอก็ต้องไปดังนา้นจะไม่บังคับเธอเมอนี้ไปไกลออกไปจากตรงนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลืวอเธอเคือต้องไปโ oh อเคด o นไฟเบถ้าเลืเธอคือต้องไป I say goodbye all the, the k i เรื่องอนาคต h e ้ในวอชยังฉันมาขอโทษเธอยู่เสมอตลอดทะเลาะกัน I say goodbye b t h เ s ิเ e พร้อมยั all the bitches no motherfucking song p a ยินดีที่ในชีวิตนี้ได้ไนเธอ เธอคงยังทียงควานั้ลงใม่พร้อมเธอจะบอกเพลง f i r t love ทำไมป็นเพราะจังก็คงจะเป็นเพราะเพลงพี่นั้นมันได้มาเพราะเธออยากให้เธอมองตาไว้ไว้ทุกคนอยู่มันคยเก็ตที่ฉันมา rockstar life อชิคกี้ม่ามีโซ o ซเธอฟัง t ันทัมาดไฟเธอควรจะไปได้แล้วน่นมีอะไรรอเอาไ g ้อยากเธอได้จริงใ่ไหอยากเธอจริ ของฉันตั้งชัดเจน so I just wanna be s t r o n ไม่เป็นไรเดี๋กลับไปอยู่คนของเธอดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไป s สโมกวีไดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันไดีกว่าเอ้ยไล่ลาตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไปสโมกวีไดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันไดีกว่าเอ้ยไล่ลาตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า เวลาที่ฉันไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นถ้ามีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันก็ใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ที่ต้องเล่าของเธอลงในไลน์ยังไงต้องเดินต่อไปเราก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch, Goodbye, bitch. Fuck you b Goodbye, ต o นนี้ต้องการจะดูดตอนนี้การได้เจอทักเธอส่งฟ f u c k i n ม m ได้อยู่เพราะว่าคำว่ารักเธแต่ไง t ธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอตอนนี้ไปไกลออกไปจากกรุงเทพไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าแล้วเธอคือต้องไปโอเคดันไฟมิ m ถ้าแล้วเธอคือต้องไป I say goodbye bitch g อ r l i ม like ไอ้ t ก่ no motherfucking me a bitch me a f u a c